องค์ปู่ อ๋อ เขามาดูอะไร เขาอาจจะมาดูตัวเลขในน้ำนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี
แต่ลูกชายถ่ายติด
น้ำ
อ๋อ ถ่ายติดพญานาค
เนี่ยดูดิให้เขาดู
บ่ อุ๊ย อ๋อ มาถ่ายตรงบ่อตรงนี้ติดพญานาคเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันมีแค่ช่วงหนึ่งที่ถ่ายได้ครับ
ป๊าด นี่บ่ค่ะ
ครับ
อืม ยังอยู่ไหมคะตัวนี้
ก็ทีแรกผมถ่ายช่วงเนี้ยครับ แล้วก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เห็นประมาณไหนเนาะคะ นานไหมคะ
เมื่อตะกี้เนี่ยครับ
เห็นนานไหมคะ กี่นาที
โอ้ พักใหญ่นะครับ ก่อนผมจะ
พักใหญ่
ใช่ครับ
เงียบๆเลยบ่
ครับ
มีคนเยอะไหมคะตอนที่
ก็มีคนนะครับ แต่ผมถ่ายคนเดียวครับ
ถ่ายคนเดียว ติดคนเดียว
ใช่ใช่ครับ
ถ่ายยูทูบใช่ไหม
มีกี่ตนคะพญานาค เป็นสีทองบ่คะ
ครับ จะเห็นตามรูปเลยพี่
เห็นตามรูปเลยเนาะ
เนี่ยครับ
อันนี้คือต้องถามก่อนเนาะ เห็นเป็นแบบตัวเป็นๆเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ มันเป็นแบบลาง ๆ แบบเนี้ยในน้ำครับ เป็น
ลางๆอยู่ในน้ำ ลึกบ่ประมาณไหน
ช่วงนู้นครับ
อันนี้ไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ แสดงว่าคุณน้องมีเซนส์ละมั้งเนาะ เป็นสายพญานาคหรือเปล่าเนาะคะ
<chuckles> น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ
อ๋อ อยู่ที่ไหนเนาะคะเนาะ
อยู่เมืองกาญครับ
เมืองกาญ
ใช่
เมืองกาญแต่เดินทางมาที่อุดรคำชะโนด
ครับ
มาบ่อยไหมคะนี่
เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครั้งแรก โอ้ เคยได้โชคได้ลาภหรือเปล่าเนาะ
<chuckles>
เคยได้บ่คะ
ยังเลยครับ
อ๋อ ยังค่ะ แต่ว่ามาวันนี้ก็ถ่ายติดพญานาคเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ่ะ ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ ได้ครับ
จ้า ตรงนี้ใช่ไหมคะที่ส่องติด
ใช่ครับ
อืม ก็แล้วแต่ปู่กับย่าจะให้ใครมองเห็นนะคะ แอดมินไม่เห็นหรอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วแต่เซนส์ของใคร คุณน้องอาจจะมีเซนส์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีบุญสัมพันธ์ถึงจะมองเห็นนะคะเนาะ นี่นะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะก็เดินทางนะคะมาที่อุดรธานีนะคะมาที่คำชะโนดนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามแอดมินไปนะคะไปกราบสักการะนะคะข้างในนู้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จุดรับบัตรคิวเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินได้ บัตรคิวศูนย์สองเจ็ดเจ็ดนะคะสี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดอ่ะเดี๋ยวไปไม่ทันเพื่อนนะคะท่านผู้ชม สี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าไปกราบไหว้นะคะสักการะนะคะ นี่เลยนะคะท่านผู้ชมเดิน ตามทางที่เขาบอกนะคะ นี่นะคะ จุดที่ห้านะคะ จุดตรวจวัดอุณหภูมินะคะในทางเข้าเด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะ จุดวางรองเท้านะคะท่านผู้ชมจุดวางรองเท้า
ต่างๆ ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสได้ทำบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านด้วยนะครับ
แอดมินก็บูชานะคะ ดอกไม้แล้วก็หมากพลูมาลัยนะคะท่านผู้ชม
สำหรับเครื่องไหว้เครื่องสักการะบูชา ดอกไม้พวงมาลัยพานใบ
ค่ะมาถึงแล้วเด้อนะคะคำชะโนดนะคะนี่ องค์ปู่พญานาคนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินนะคะ ตาม ปู่ไปนะคะมีปู่ทั้งสองปู่นะคะ นี่นะคะตามทางนี้เลยนะคะท่านผู้ชม สะพานนะคะแอดมินนะคะก็เดินข้ามแม่น้ำเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ยาวมากเลยนะคะ อินดี้ channel นะคะก็บูชา องค์ปู่ใช่ไหมคะ
องค์ปู่ค่ะ
องค์ปู่บูชาไป กราบไหว้สักการะขอพร
ใช่ค่ะ
เนาะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาเนาะอินดี้เนาะ
ไปค่ะ ใช่ค่ะ
นานแล้วนะคะเนี่ยเป็นปีสองปีแล้วเราว่าจะมาไม่ได้มาเนาะ อ่ะวันนี้เมื่อถึงเวลา
มา เมื่อวาระ ใช่ วาระถึงก็ได้มา
เมื่อถึงเวลาเราก็ได้มานะคะที่คำชะโนดนะคะ
เราไม่ได้หวังไว้ว่าเราจะจะมาจะมาเนี่ย เราถึงวาระเราก็ได้มาเอง
ค่ะขอโชคขอลาภขอการงานขอทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ท่านผู้ชม
ขอสิ่งดีๆนะคะขอให้ปู่ ช่วยลูกช่วยหลานนะคะ
ปู่จงประทาน
วันนี้ถึงเวลา เมื่อถึงเวลาเราก็ได้มานะคะท่านผู้ชมโอ้นี่ นะคะ ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นชะโนดใช่ไหมคะ นี่ต้นชะโนดนะคะท่านผู้ชม ป่าคำชะโนดเลยแหละ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาขอตัวเด็ดๆนะคะ ไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ โดยการอ่า เขาเรียกยังไงหรือว่ามีเซนส์เดี๋ยวถ้าเซนส์แอดมินีนะคะ มองเห็น ตัวเด็ดๆนะคะ ก็จะ อ่าถ่ายนะคะ แล้วก็ ลงให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ทาง YouTube นะคะมณี channel เด้อนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อ่ะท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชม นะคะ ก็ อ่ะกดสาธุสาธุไปด้วยกันนะคะ ท่านใดที่ไม่ได้มานะคะ ก็ดูจากช่องนะคะมณี channel นะคะ ดูได้แล้วก็ขอพรได้นะคะ มาแล้วก็ไม่พลาดนะคะ ตัวเด็ดๆนะคะ ก็จะ หามาให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ถ้าปู่และย่าให้แอดมินีนะคะ ก็จะเห็นนะคะเดี๋ยวก็ จะเอาลงให้กับท่านผู้ชมเนาะ นะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็คือเขาเรียกว่าต้นชะโนดนะคะท่านผู้ชม อ่าเท่าที่แอดมินอ่าพอที่จะรู้ข่าวนะคะว่าข้างล่าง จะเป็นน้ำ นะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นน้ำเด้อนะคะ ต้นชะโนดนะคะ ร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ
เลยนะครับเข้าตามจุดมาจะได้มานำต่อด้วยนะครับเด้อ
มาถึงแล้วนะคะ กราบไหว้บูชาตรงนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อท่านพร้อมแล้วให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
เอาเชิญครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ตำบลจังหวัดที่ท่านมาแล้วก็อธิษฐานครับอธิษฐาน
อธิษฐานเลยนะครับพานบายสีหันหน้าพานบายสีเข้าสู่หน้าพานบายสีเข้าสู่ตัวเรานะครับ เวลาไหว้นะครับ พานบายสีนะครับ หันหน้าพานบายสีเข้าสู่ตัวเรานะครับ เวลาไหว้นะครับ
นะคะต้นมะเดื่อยักษ์ตรงนี้เอง ที่เขามาขอโชคขอลาภกันนะคะ อ่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะเจ้าก็จะขอจากเซนส์นะคะ ถ้าเซนส์ให้นะคะแอดมินก็แอดมินก็จะมองเห็นนะคะ แนวทางตัวเด็ดนะคะ ถ้าปู่กับย่าไม่ให้ก็จะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้คือ จากเซนส์แอดมินีนะคะท่านผู้ชมเนาะ ขอปู่และย่านะคะ นี่นะคะ แอดมินนะคะมองเห็นแล้วนะคะ ตรงต้นมะเดื่อยักษ์นะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็นหกเจ็ด นะคะ อันนี้ต้นมะเดื่อนี่คือแบบว่ามันล้มนะคะ ต้นอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยต้นอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีการล้มมาแล้วก็จะมีรากอีก จะมีต้นอีกนะคะเนี่ย เนี่ยแอดมินมองเห็นตรงนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ดูเด้อ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะ หกเจ็ดชัดๆนะคะ นี่ท่านผู้ชมคะเห็นบ่นี่เนาะ นี่หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือมองมาแล้วก็เห็นเลยนะคะแล้วแต่เซนส์นะคะแล้วแต่ปู่กับย่าจะให้มองเห็นเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้เนาะ ดูสองฝั่ง นะคะตรงต้น อ่ะพอมองมาจากมุมนู้นเห็นเป็นหกเจ็ดอ่ะ พอมาตรงนี้เห็นเป็นหกสอง นะคะ เจ็ดกับสองเนี่ยเหมือนตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงดำๆนะคะท่านผู้ชม หกเจ็ดสองประมาณนี้นะคะที่แอดมินมองเห็นเนาะเพราะว่า เลขเจ็ดกับเลขสองเนี่ยตัวเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าจะมองมาอีกฝั่งหนึ่ง มองเห็นเป็นเจ็ดชัดพอมาดูอีกมุมหนึ่งเห็นเป็นสองนะคะ สามตัวก็หกเจ็ดสองเด้อนะคะอ่ะแคปแคปนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะอันนี้แอดมินซูมนะคะซูมให้ดู เพราะว่าจะลงไปถ่ายไม่ได้นะคะยืนอยู่บนสะพานทางเดิน ซูมให้ดูแล้วก็ภาพมันก็จะไหวหน่อยเนาะ มันมันไม่นิ่งอะนะคะ เนี่ยใครเดินไปเดินมาก็จะจับตรงนี้นะคะลูบลูบนะคะหนึ่งซีซีออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะคือเป็นป่าแหละค่ะท่านผู้ชม ป่าคำชะโนดนะคะเนี่ย เดินไปพร้อมแอดมินเลยนะคะอินดี้เดินไปก่อนแล้วนะคะ แอดมินมัวแต่ส่งหาแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ โอ้พอดีเลยนะคะ เห็นเป็นหกเจ็ดสอง เมื่อกี้นะคะแล้วก็ อ่า บัตรคิวก็ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้ผักกินได้นะคะนี่ แอดมินก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วเราเดินไปดูพร้อมๆกันกับแอดมินนะคะ ว่าข้างหน้านู้นจะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาก็ไม่รู้นะคะเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างหน้านะคะ ถ้าใครเหนื่อยมาก็นั่งพักก่อนนะคะ นั่งพักแล้วก็มีแรงก็เดินต่อนะคะ
You you check it if
มีแต่ต้นมะเดื่อนะคะท่านผู้ชม ต้นมะต้นมะเดื่อกับต้นชะโนดนะคะ เป็นป่าเลยเลยนะคะ ก็จะมีตำนาน นะคะ มีตำนานนะคะ เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะท่านผู้ชม ห้ามส่งเสียงดัง เงียบๆนะคะ พอเดินมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า อีกสองร้อยสิบหกเมตรก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินตามป้ายนะคะ ที่เขาบอกมานะคะ อ่ะเดี๋ยวตามแอดมินไปเลยนะคะ อินดี้ไปแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม องค์ปู่ อ๋อเขามาดูอะไร เขาอาจจะมาดู ตัวเลขในน้ำนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี
แต่ลูกชายถ่ายติด
น้ำ
อ๋อถ่ายติดพญานาค
ไหนดูดิให้เขาดู
บ้าอุ้ย